ผมเปิดโคโน่ไอแดงไอแดงไอแดงเพื่อนไอแดงมันเป็นนักสู้ อุ้ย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 เจ็บเจ็บครับเจ็บ พอยิงได้แล้วรู้สึก อิ่มเอมหัวใจเหลือเกินป้าหน้ามันจะ3-0 2-0แล้วเหรอเนี่ยอะไรเนี่ย มาครับน้องๆทุกคนตอนนี้ดันแรงแจกเพชรนะครับคนชนะที่ได้ MVP รับเพชรไปเลยนะแต่ถ้าแพ้นะครับพี่จะสุ่มแจกน้องๆที่ติดตามใน YouTube นะครับน้องๆใครชนะ MVP ได้เพชรไปเลย ตอนนี้ดันแรงแจกเพชรนะน้องๆ ลุยนะเต็มที่นะ เวนไม่กดโคโน่อีก ผมเปิดโคโน่ต่อหน้าต่อตา
First blood.
โคโน่ต่อหน้าต่อตา
Double kill.
เฮ้ยเอาวะเอาวะ มาครับตาแรกเก็บชัยไปแล้วนะสำหรับตาแรกนะดูตาที่สองนะครับว่าเราจะตึงอยู่หรือเปล่านะ บอกเลยวันนี้พี่มาเอาจริงนะครับพี่ไม่ได้เอาเล่นๆนะหลังจากที่อยู่แรง silver มันนมนาน
First blood.
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอแดงไอแดงไอแดงเพื่อนไอแดงมันเป็นนักสู้โอ้ยโอ้ย เฮ้ยเหลือสองตัว ทำไมตอนนี้เรามันง่ายเกินไปปะทำไมมันดูเหมือนง่ายๆอ่ะ
Double kill.
พี่เอาจริงหน่อยได้เลยครับเอาจริงทุกตาเลยพี่อ่ะ ดู step การวิ่งก็รู้ว่าแบบโอ้โหไม่ได้เราไม่ได้มาเล่นๆน่ะเราจะเป็น pro player เราต้องวิ่งอย่างนี้นี่เอานี่ไง วิ่งถือปืนไม่ได้มันผิดกติกานะ pro player เรา วิ่งถือปืนไม่ได้นะ อะไรกันครับเนี่ยอ้าวเฮียเพื่อนน็อก ชูเพื่อนก่อนชูเพื่อนก่อน อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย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 เจ็บเจ็บครับเจ็บ พอยิงได้แล้วรู้สึก อิ่มเอมหัวใจเหลือเกิน ป้าหน้ามันจะ3-0 2-0แล้วเหรอเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้ยระเบิดระเบิดเพื่อนระเบิดเพื่อน นี่ไง นี่ไงระเบิดเพื่อนโอ้ย
First blood.
มาว่ะเมื่อกี้ยังบ่นอยู่เลยแม่งตึง โดนระเบิดไป พอยิงได้แล้วรู้สึก อิ่มเอมหัวใจเหลือเกินป้าหน้ามันจะ3-0 2-0แล้วเหรอเนี่ยอะไรเนี่ย เอ้ย เจ็บอะ เค้นหมวยหรือเปล่าเนี่ย มา2-1มันได้ดูสูสีหน่อยมันจะดูยากเอ้ยมันจะดูง่ายเกินไปเลยเปล่า มาครับตาที่3ตอนนี้เราจะเก็บชัยไปได้หรือเปล่านะ นี่นะครับคนนี้ได้ MVP เลยนะชื่อว่าน้องเคนนะครับ MKZ เคนนะครับโอ้โหกระโดดมั่วเลยกระโดดมั่วเลยมาแล้ว โหอยู่หลังกำแพงเหรอนะ เอาเพื่อนเราเนี่ย ตานูไม่ได้มาเล่นๆแล้วว่ะเอาจริงแล้วว่ะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ โอ้ย ไหนวะไหนวะ เจ็บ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  อุ้ยโลกอุ้ยโลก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 เฮ้ยเติมยาเติมยา
Double kill.
ขออนุญาตเติมยาเติมยาเติมยาก่อนมันมาแล้วมันมาแล้ว อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยนี่ไง
Double kill.
พอยิงได้แล้วรู้สึก อิ่มเอมหัวใจเหลือเกินป้าหน้ามันจะ3-0 2-0แล้วเหรอเนี่ยอะไรเนี่ย What? อะไรวะเนี่ย จะดูอื่นๆหน่อยนะเฮ้ยเมื่อกี้คนตึงๆมันหายไปไหนแล้ววะ เอาซะหน่อยสิเพื่อน วิ่งไปแล้วตอนนี้วิ่งไปแล้วครับ4x100วิ่งไปแล้วคริสเตียโนโรนัลโดนะครับวิ่งไปแล้วไปถึงหน้าประตูปุ๊บแตกงานมา นี่ไง
First blood.
โอ้โหอะไรวะเนี่ย พอวิ่งที่โล่งทีไรอันตรายทุกที
Double kill.
เฮ้ยผมชนะว่ะ ตอนนี้น้องคนนี้น่าจะได้แน่เลยน้องคนเนี้ย MKZ Ken เนี่ย เฮ้ยเจ้า เฮ้ยเจ้า เฮ้ยแต่ฝั่งนู้นเขาแคมป์อ่ะฝั่งนู้นเขาไม่ออกมายิงเลยอ่ะฝั่งนู้นเขาทำอะไรกันอยู่อ่ะ อันตรายนะแบบเนี้ยเหมือนเราจะแตกยังไงไม่รู้เลยอ่ะ นี่เขาวิ่งไปอ้อมนี่ไงเจอแล้วหนึ่งตัวนี่ไง โอ้ยไม่ทัน เฮ้ยมึงอะไร โอ้จะมาเพี้ยงระเบิดอะไรอยู่ตรงนี้เพื่อนไม่เอาไม่เอาไม่ทำอย่างนั้น ไปวิ่งไปวิ่งไป ให้ไปไหนวะเฮ้ย
First blood.
เอาวะเอาวะไปข้างบน ตาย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 เฮ้ยชนะ <coughs> มาว่ะอยากรู้ว่าใครได้ MVP ว่ะ มาว่ะ ดีใจอะเนี่ยได้แจกอะเพราะว่าชนะ มาว่าอย่างหล่อครับน้องๆ ชื่ออะไรเนี่ย KM เอ้ยไม่ใช่น้องคนเมื่อกี้เอ้ยสุดยอดค่าไป8นะดู น้องคนที่ได้ MVP นะทักเพจพี่มาได้เลยนะครับ และทักเพจส่ง UID มาได้เลยนะเดี๋ยวพี่เติมเพชรให้นะครับ โอ้ยตอนแรกน้องคนนี้จะได้นะกลายเป็นน้องคนนี้นะครับเก็บไปตอนท้ายนะนำขึ้นมาเป็น MVP เฉยเลย